กิเลสหนา พาหลงผิด ติดบ่วงบาป เหมือนคำสาป กำราบไว้ ให้รับผล ทำกรรมชั่ว มัวหลงผิด ติดตัวตน คนหนอคน ไม่สนกรรม ทำความเลว ถึงเวลา นำพากรรม นำลิขิต ส่งชีวิต ติดบ่วงกรรม นำสู่เหว ต้องรับผล กุศลปิด ชีวิตเลว สู่ห้วงเหว อเวจี หนีไม่พ้น สวัสดีครับ คุณผู้ฟังทุกท่าน กลับมาพบกับรายการ นิทานธรรมกรรมลิขิตกันอีกครั้งนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ เฮียแฮกจะมาเล่าเรื่องที่เขียนจากประสบการณ์จริง โดยท่านอาจารย์ ทอเลียงพิบูลย์ ในหนังสือกฎแห่งกรรม ทำดีได้ดี ทำชั่วได้ชั่ว เพื่อเตือนสติให้กับทุกท่าน ไม่หลงทำบาปสร้างกรรมชั่วให้เกิดขึ้น ซึ่งจะส่งผลต่อชีวิต ทั้งในชาติปัจจุบัน และอนาคตชาติ สำหรับเรื่องกฎแห่งกรรมเรื่องนี้ มีชื่อเรื่องว่า หมดสิ้นแล้ว ขอเชิญรับฟังกันได้ ณ บัดนี้ เมื่อครั้งหลังผู้เขียนเดินทาง ผ่านไปในตัวเมืองของจังหวัดหนึ่ง ที่ไม่ได้ไปมานาน ต้องพิจารณานึกถึงครั้งแรก เมื่อสมัยสี่สิบกว่าปีผ่านมาแล้ว บ้านช่องข้างถนนปลูกต้นไม้ หลังคาสังกะสีหรือจาก อย่างดีก็กระเบื้อง นึกปลงถึงสิ่งที่ไม่มีอะไรแน่นอน เที่ยงตรงคงเดิม ทุกอย่างเกิดขึ้น ดับไป แม้สังขารของคนก็เปลี่ยนแปลง ครั้งนั้น ผู้เขียนก็ยังหนุ่มแน่นแข็งแรง แต่บัดนี้เข้าสู่วัยชรา บ้านเมืองสมัยก่อนยังไม่เจริญ แต่บัดนี้เปลี่ยนแปลง จนผิดรูปผิดร่าง จำไม่ได้ เพราะสิ่งเก่าๆ หรือถอนไปหมด มีแต่สิ่งก่อสร้างใหม่ๆขึ้นมาแทน สมัยเรายังเห็นมีรถม้าลากวิ่งไปมา รับผู้โดยสารในเมืองมาสถานีรถไฟ บ้านช่องก็สร้างด้วยไม้ ส่วนมากชั้นเดียว ผู้คนยิ้มแย้มเข้าหากัน มีชื่อว่าเมืองคนซื่อ ผู้เขียนยังจำได้ว่าที่สถานียังมีโรงแรมสองชั้น ทาสีเขียวๆยาวตามถนนเข้าเมือง เมื่อก่อนผู้เขียนโดยสารรถไฟจวนจะถึงสถานีตัวเมือง ก็มีพวกโรงแรมต่างๆ ส่งคนตัวแทนขึ้นรถไฟไปลง คอยขึ้นรถขบวนมาจากกรุงเทพ คอยต้อนรับคนเดินทาง มาพักที่โรงแรมที่ตนทำงานอยู่ ต่างก็อวดความดี และคุณภาพของโรงแรมแต่ละแห่ง และเชิญให้ไปพัก ทั้งอ้างว่า โรงแรมผมห้องน้ำห้องพักสะอาด ไม่ไกลสถานี ถ้าคุณจะไปต่อรถเช้า ก็ไม่ต้องรีบร้อน แต่ละโรงแรมต้องลงทุนใช้คน ขึ้นรถไฟมาดักหน้า คอยต้อนรับแขกที่จะเดินทาง เมื่อผู้เขียนเดินทางครั้งแรก ก็ไม่รู้ว่าโรงแรมไหนดีเพียงใด เมื่อเห็นคนมารับเป็นเด็กวัยรุ่น พูดจาเพราะนอบน้อม ก็บอกให้รู้ว่า ฉันไม่ชอบที่พักที่มีผู้หญิงจุนจ้านเอะอะ ต้องการพักที่สงบเงียบๆ เด็กหนุ่มก็บอกว่า โรงแรมที่พักของเรานั้นสะอาดสะดวก ไม่มีผู้หญิงอย่างว่าหรอกครับ ผู้เขียนก็บอกว่า คิดดูก่อน เดี๋ยวจะตัดสินใจ ความจริงผู้เขียนก็อยากจะพักโรงแรมนี้ แต่ไม่อยากผูกมัดด้วยคำพูด เมื่อชายวัยรุ่นผู้แทนโรงแรมเดินผ่านไปถามคนอื่น เพื่อจะต้อนไปพักโรงแรมที่ตัวทำงาน แล้วก็มีชาวจีนเป็นผู้แทนโรงแรมเข้ามาส่งภาษาจีนแต้จิ๋วอย่างน้ำไหลไฟดับ แกคิดว่าเราเป็นคนจีน แต่ความจริงเท่าที่แกพูดยืดยาวนั้น ผู้เขียนรู้เพียงสองคำคือคำว่าเท่าโล กับคำว่าแคะจันเท่านั้น นอกนั้นไม่รู้เรื่อง ผู้เขียนก็ได้แต่ยิ้ม คิดว่าหน้าตาท่าทางของเรา คงจะเป็นจีนมากกว่าไทย จีนผู้แทนแคะจันเมื่อเห็นพูดกับเท่าโหลคนนี้ผิดเสียแล้ว ก็เริ่มเปลี่ยนเป็นพูดไทยว่า คงจะพระที่ผงนี้ สบายจริงๆห้องดี ผู้เขียนก็แกล้งกระซิบกระเซาว่า นี่จาโบมีไหม แกทำตาลุกยิ้มอย่างถูกใจว่า มีสาวๆสวยๆจินๆ ข้าพเจ้าก็บอกว่า ดีแล้วอัวยังไม่พักหรอก เท่าแก่คนนั้นแกเห็นว่าแกต้อนไม่สำเร็จเสียเวลาเปล่า ก็รีบไปชักชวนคนอื่นต่อไป เมื่อรถไฟกำลังจะใกล้สถานีจวนย่ำค่ำ แต่แสงอาทิตย์ยังจ้าเพราะเป็นเดือนเมษายน เด็กวัยรุ่นก็เข้ามาถามว่า คุณจะไปพักที่โรงแรมเราไหมครับ ผู้เขียนก็ตอบว่า ตกลง เด็กถามผมว่า คุณมีกระเป๋ากี่ใบครับ ผู้เขียนยกนิ้วแทนคำพูด แล้วก็ชี้ไปบนหิ้งไว้ของบนรถไฟ เพราะเสียงจอแจ เมื่อรถจะเข้าจอดชานชาลาสถานี เห็นผู้คนมายืนรอรับที่รถไฟกันมากมาย นายสถานียืนโบกธงสีเขียว ให้รถผ่านมาจอดโดยสะดวก ผู้เขียนไม่มีใครมารับที่รถไฟ จึงไม่สนใจผู้อื่น เดินผ่านเด็กหิ้วกระเป๋านำหน้าออกจากสถานีไป เมื่อมาถึงโรงแรม ซึ่งอยู่ไม่ห่างจากสถานีนัก เด็กก็จัดการหยิบกุญแจจากห้องทำงานข้างล่าง ขึ้นไปเปิดห้องชั้นบน ซึ่งมีระเบียงหันหน้าออกตามความยาวของถนน โรงแรมนี้สองชั้น เป็นไม้ทาสีเขียวอ่อน เมื่อไขกุญแจเปิดประตูเข้าไปแล้ว ก็มีเพียงโต๊ะเก้าอี้ เตียงเหล็กแบบเก่าแก่ มีมุ้งเกี่ยวขอไว้ มีหมอนหนุนหัว หมอนข้าง ที่นอนแฟบๆ ปูผ้าขาว แต่ไม่สู้ขาวสะอาดนัก คล้ายผ้าดิบ มีผ้าห่มสีแดงลายเส้นดำพับไว้บนที่นอนปลายเท้า ในห้องมีตะเกียงใช้น้ำมันแขวนไว้ที่ข้างฝา ผู้เขียนพิจารณาดู ก็เห็นว่า สภาพเหมือนโรงแรมของชาวจีนทั่วๆไป คืนนั้น หลังอาหารแล้ว ผู้เขียนนอนในโรงแรมของจังหวัดนี้เป็นครั้งแรก ห้องน้ำข้างล่างใช้ถังเหล็กกลมๆ ทาสีกันสนิมสีแดงอยู่สองถัง มีน้ำขุ่นๆชนิดน้ำบ่อมากวนสารส้ม เพราะยังไม่มีน้ำประปาไฟฟ้าใช้ มีขันอลูมิเนียมสำหรับตักอาบ ซึ่งคงผ่านคนใช้มามากมายแล้ว ส่วนห้องส้วม ก็ใช้ชนิดนั่งยกร้านสูงเจาะรูตรงกลาง มีถังเหล็กไว้ข้างใต้ข้างล่าง ชนิดถ่ายเท ประตูห้องส้วมก็ปิดไม่ค่อยสนิท สิ่งที่กวนประสาทไม่สงบก็คือ ใกล้สถานีและโรงเก็บหัวรถจักร จะได้ยินเสียงรถไฟสับหลีกรถสินค้า ทั้งเข้าและออกในกลางดึก คืนนั้น ผู้เขียนได้ยินเสียงคนร้องไห้ทางหลังโรงแรมออกไป ซึ่งเป็นที่อยู่ของชาวบ้าน ดึกๆเสียงร้องไห้อย่างโหยหวน เสียงคร่ำครวญรำพัน ฟังแล้วเศร้าใจ เช้าขึ้น ผู้เขียนถามเด็กคนที่ไปรับบนรถไฟว่า เมื่อคืนนี้ ได้ยินเสียงร้องไห้ไกลออกไปทางหลังของโรงแรม มีเรื่องอะไร เด็กวัยรุ่นตอบอย่างหน้าตาเฉยว่า คนเป็นโรคลงท้องตาย ผู้เขียนนึกทันทีว่าคงเป็นอหิวาตกโรค หรือโรคห่า จึงถามไปว่า ตายไปกี่คนแล้ว ดูเด็กโรงแรมแสดงกริยาท่าทางไม่สนใจมากนัก ตอบว่า หลายคนแล้วครับ ส่วนผู้เขียนทราบถึงความร้ายแรงของโรคนี้ว่ามากเพียงใด ก็ไม่ค่อยสบายใจนัก จึงป้องกันรักษาตนเอง โดยกินอาหารสุกที่ร้อน และต้มจนเดือด งดเว้นอาหารทำไว้จนเย็นและพวกผักสด ดื่มน้ำร้อนที่ผ่านการต้มเดือดแล้ว การอาบน้ำก็ระวังไม่ให้เข้าปาก ผู้เขียนเคยทราบว่า โรคนี้เกิดขึ้นกับจังหวัดทางภาคนี้ทุกปี เพราะการประปายังไม่มี จึงต้องใช้น้ำจากหนองบึงและบ่อ อาบกินร่วมกันในหมู่บ้าน นอกนั้นเวลาเข้าฤดูหนาว ก็มักจะมีกาฬโรคเกิดขึ้นแทบทุกปี ภายหลังมีการแขวนธงเหลืองบอกเขตโรคติดต่อห้ามเข้าออก กักกันจนกว่าจะสงบ ทางการได้จัดยาฉีดไปป้องกัน นี่เป็นเรื่องเมื่อสมัยสี่สิบกว่าปีผ่านมาแล้ว คนในยุคปัจจุบันส่วนมาก ไม่รู้สภาพของสมัยก่อน นอกจากคนรุ่นเก่า ปัจจุบันนี้ บ้านเมืองเจริญมีน้ำประปาไฟฟ้าสว่างไสว มีตึกรามบ้านช่อง ถนนสะดวกสบายจากกรุงเทพไปถึง และมีถนนแยกผ่านไปตามจังหวัดหัวเมืองต่างๆไกลออกไป มีความสะดวกสบายในการเดินทางในยุคปัจจุบันผู้เขียนเห็นจะไม่ต้องบอกว่าจังหวัดนี้อยู่ที่ไหนจังหวัดอะไร เพราะผู้เขียนได้รับฟังมาเรื่องหนึ่ง จึงอยากจะเขียนข้อความเรื่องนี้ เพื่อให้เห็นกรรมดีหรือกรรมชั่วนั้น ถ้าเราได้เห็นชีวิตของผู้ประกอบกรรมชั่วอย่างใกล้ชิดตลอดมา ก็จะพบว่าชีวิตผู้ประกอบกรรมดีหรือกรรมชั่วนั้น ได้ผลตามสนอง จะไม่ต้องถกเถียงกันว่าทำชั่วได้ดีทำดีได้ชั่วต่อไป ฉะนั้น จึงได้นำเรื่องของท่านผู้ที่ให้ความกรุณาเล่าให้ฟังนั้น มาเรียบเรียงขึ้น เพราะเหตุการณ์ได้เกิดขึ้นในจังหวัดที่ผู้เขียนได้บรรยายไว้ข้างต้นแล้ว ข้าพเจ้ากับพวกได้เดินทางไปในจังหวัดชายแดนโดยทางรถยนต์ เมื่อมาได้ครึ่งทาง ก็ถึงจังหวัดใหญ่จังหวัดหนึ่งเป็นเวลาบ่าย ก็ได้แวะเข้าไปหาร้านอาหารชั้นกลางในเมือง ขณะสั่งอาหารอยู่นั้น ก็ได้ยินเสียงร้องว่า สิ้นหมดแล้วสิ้นหมดแล้ว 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 ร้องซ้ำๆจากปากของชายผู้หนึ่ง ครึ่งเมาครึ่งบ้า เหมือนคนเสียสติ ปากก็ร้องว่าสิ้นหมดแล้ว มือก็ปาดน้ำตาที่ไหลออกมา เหมือนความคับแค้นภายในใจ ระบายออกมาทางปาก พวกเราเห็นสภาพและกริยาท่าทางเมามาก เดินโซเซหมดอะไรตายอยากในชีวิต ซึ่งไม่มีความหมายต่อไป เราก็มองดูด้วยความสังเวชใจ คิดว่าเบื้องหลังคงจะมีเรื่องแสนเศร้าเกิดขึ้น ทำให้ชายผู้นี้ต้องทนทุกข์ทรมานทางจิตใจ ต้องดื่มดับทุกข์ แต่มันก็เผาผลาญเพิ่มทุกข์ยิ่งหนักขึ้นอีก พวกเราเพียงแต่ผ่านมากินอาหารแล้วก็ผ่านไป ฉะนั้น จึงไม่รู้เบื้องหลังชีวิตของชายผู้นี้ แต่โชคดีที่มีท่านสุภาพบุรุษผู้หนึ่ง อยู่ในร้านเพื่อกินอาหารเช่นกัน และเป็นผู้ได้ทราบเรื่องราวของบุรุษผู้นี้อย่างละเอียด เห็นและได้ยินพวกเราวิพากษ์วิจารณ์ถึงกฎแห่งกรรมตามความคิดเห็น เมื่อรู้ว่าพวกเราสนทนากันและสนใจเชื่อกฎแห่งกรรม ท่านจึงได้กรุณาแนะนำตนเองว่า ท่านก็เป็นผู้หนึ่งที่เชื่อในกฎแห่งกรรม จึงได้สนทนากันได้เรื่องเข้าใจกันดี และท่านได้กรุณาเล่าเรื่องชายผู้ตกเป็นทาสน้ำเมาผู้นี้ ให้ฟังว่า เมื่อประมาณพ.ศ. สองพัน ห้าร้อย ชายผู้เป็นข่าวผู้นี้ มีภูมิลำเนาอยู่ในเมือง เริ่มมีอาชีพขับรถประจำโรงเรียน เมื่อขับรถโรงเรียนได้ประมาณ สองถึงสาม ปี คิดก้าวหน้าเปลี่ยนอาชีพใหม่ เป็นธรรมดาทุกคนก็อยากจะใช้ ชีวิตให้เจริญก้าวหน้า เลยลาออก มีอาชีพใหม่ เป็นผู้รับเนื้อโคสดมาขายในตลาด อาชีพใหม่นี้มีรายได้ดีกว่างานที่ทำประจำ คิดว่า ถ้าได้นำวัวควายไปจ้างโรงงานของทางการฆ่าสัตว์ฆ่า คงได้กำไรมากขึ้น เมื่อมีทุนพอ ก็เริ่มหาซื้อวัวควายนำไปจ้างทางโรงฆ่าสัตว์ของทางการเทศบาลจังหวัดฆ่า ไม่ต้องรับช่วงเนื้อสัตว์มาขายอีก ทั้งเป็นผู้ส่งเนื้อสดไปขายส่งเสียเอง ชายผู้นี้ค่อยๆมีฐานะดีขึ้น มีบ้านที่ดินของตนเอง กว้างขวางใหญ่โต มีวัวควายเป็นฝูง มนุษย์ที่มีความโลภประจำสันดาน ซึ่งไม่มีหลักของศีลธรรมยึดเหนี่ยว ย่อมจะไม่มีที่สิ้นสุดหรือขอบเขตของความพอ ต่อมา ชายผู้นี้ก็ลักลอบฆ่าวัวควายในบ้านของตนเอง และได้นำไปปนกับที่จ้างทางโรงฆ่าสัตว์ของทางการด้วย การค้าแรกๆก็รู้สึกว่า จะรุ่งเรืองดี เพราะมีรถยนต์ขนส่งเนื้อสด ขายไปตามลูกค้าหลายอำเภอใกล้เคียง มีรถส่งหลายคัน ตอนนี้ข้าพเจ้าถามว่า ถ้าเช่นนั้น คงจะไม่ได้ซื้อวัวควายที่สุจริตอย่างเดียว คงจะมีรับซื้อของโจรที่ปล้นมาบ้าง เพราะการร่ำรวยเร็วแบบนี้ คงจะมีบ้าง ท่านผู้นั้นตอบว่า ข้อนี้ผมไม่ทราบว่าจะมีหรือเปล่า พูดแล้วก็เล่าต่อไปว่าการฆ่าวัวฆ่าควายที่บ้านนั้น ต้องทำให้ชาวบ้านและพระสงฆ์เดือดร้อนไปตามๆกัน เพราะในบริเวณนั้นมีผู้คนใกล้เคียง มีหมู่บ้าน และมีวัด ชายผู้นี้ได้ทิ้งหัววัว หัวควาย และสิ่งที่ไม่ใช้ ก็โยนลงในบ่อน้ำหลังบ้าน ซึ่งติดต่อกับบึงใหญ่ เมื่อนานเข้า ทั้งชาวบ้านและชาววัด ก็ได้รับความเดือดร้อน เพราะต่างก็ไม่สามารถจะอาศัยใช้น้ำในบึงได้ เพราะน้ำในบริเวณนั้น เน่าใช้การไม่ได้ ต่างก็เดือดร้อนไปตามๆกัน เพราะน้ำเหม็น ด้วยซากของวัวควาย เรื่องนี้ทำให้หลวงตาวัดที่อยู่ใกล้ๆได้มาขอร้องให้เลิกทิ้งเศษจากการฆ่าสัตว์ฆ่าวัวควายซึ่งเป็นของเสีย ซากวัวซากควาย ลงในบ่อและในบึง แต่ชายผู้นี้หาได้เชื่อฟังไม่ คงทิ้งเศษซากของวัวควายตามที่เคยปฏิบัติตลอดมา เพราะถือว่าเป็นคนมีเงินและมีอิทธิพล แต่ทุกสิ่งที่ไม่สุจริต กรรมชั่วย่อมจะให้ผลในวันหนึ่ง ไม่ช้าก็เร็ว หลังจากชายผู้นี้ทิ้งซากลงในบ่อตลอดมา เป็นเวลาแปดปี ที่ทำให้ชาวบ้านชาววัด ต้องได้รับความเดือดร้อนลำบากในเรื่องน้ำในบึง กรรมชั่วก็เริ่มเกิดผลขึ้นแล้วก็คือ คืนหนึ่งมีคนมาเคาะประตูเรียกให้เปิด ชายผู้นี้คิดว่าเป็นลูกค้าที่จะมาสั่งเนื้อสด หรือพวกนำเอาวัวควายมาขายเป็นประจำ แต่คืนนั้น เมื่อเปิดประตูออกรับ ที่คิดว่าเป็นคนมาติดต่อ กลับเป็นคนร้ายชายฉกรรจ์ สามถึงสี่ คน มีอาวุธปืนครบมือ โดดเข้ามาใช้ปืนจี้พร้อมทั้งลูกเมีย เข้าปล้นและค้นทรัพย์สินไปได้ประมาณ สามหมื่น กว่าบาท พร้อมทั้งเข็มขัดหน้าของเมีย และของมีค่าก็ถูกปลดไปหมด เมื่อถูกพวกโจรเข้าปล้นแล้ว ชายผู้นี้ก็นึกว่าฟาดเคราะห์ไป การค้าเนื้อสัตว์ได้ขยายกิจการกว้างขวางยิ่งขึ้น ได้เพิ่มการหารายได้ขึ้นอีก โดยนำวัวควายเป็นฝูงๆบรรทุกรถยนต์เข้าไปขายตามจังหวัดสระบุรี อยุธยา และกรุงเทพ ใหม่ๆก็มีลูกค้าเพิ่มจำนวนมากขึ้น แรกๆก็เกิดผลดี เพราะลูกค้ามาก ผลประโยชน์ก็มีมากขึ้นตามตัว ได้เงินสด จึงหวังจะรวยให้มากขึ้น ซึ่งก็ต้องลงทุนมากเป็นธรรมดา เพื่อจะได้ขยายขอบเขต ส่งวัวควายเป็นฝูงกว้างขวางออกไปมากขึ้น ทุกสิ่งทุกอย่างไม่เป็นของแน่นอน แรกก็ได้ผลดี ลูกค้าสั่งซื้อมากก็ได้เงินสด ต่อต่อมาพวกลูกค้าที่รับวัวควายไปขายรายใหม่ ก็เริ่มจะจ่ายครึ่งติดครึ่ง ต่อมาก็ขอเชื่อแรมเดือน พวกลูกค้ารายใหม่ๆ เก่าก็ยังไม่จ่าย ใหม่ก็ยังขอเชื่ออีก เงินก็ไปอยู่กับพวกลูกค้า รับไปขายส่งแล้วก็เก็บไม่ได้ ต้องออกทุนแล้วไปให้เชื่อ ความโลภความหวังที่ตั้งใจไว้ว่า จะรวยใหญ่ก็ผิดหวัง คงมีแต่บัญชีลูกหนี้เป็นตัวเงิน แต่เงินสดไม่มี เก็บเงินไม่ได้ ลูกค้าติดมากๆก็หลบหนีไป ตามหาก็ไม่รู้ว่าหลบไปที่ไหน เข้าตำราว่า ต้นทุนหายปลายทุนหด ที่สุดเงินก็หมด ต้องจำนองหรือขายฝากที่ดินบ้านเรือน จะฟื้นฟูทำการค้าขึ้นอีกก็ไม่ไหว เพราะกรรมเริ่มตามมา ภัยวิบัติกำลังติดตามมาสนอง พวกพ่อค้าที่เคยส่งฝูงวัวฝูงควายมาขาย ก็ไม่ยอมขายให้ เพราะขาดเงินสด ที่สุดพวกรถยนต์เท่าที่มีอยู่ก็ต้องขายเหมาไปถูกๆเพราะคนซื้อเขารู้ว่าร้อนเงิน ก็ต้องขาย เงินได้มาก็ไม่พอให้เจ้าหนี้ ฐานะที่เคยรุ่งเรืองก็หมดตัว โลกนี้ไม่มีอะไรแน่นอน สร้างกรรมดีย่อมสนองด้วยผลดี สร้างกรรมชั่วย่อมสนองด้วยผลชั่ว เป็นหลักธรรมของพระพุทธเจ้า และเป็นหลักสากลทั่วไป หนีไม่พ้นกรรมดีหรือกรรมชั่ว ในที่สุดเมื่อกลางเดือนมีนาคม พอศสองพันห้าร้อยสิบสี่ ก็เกิดไฟไหม้ขึ้น บ้านช่องโรงงานทุกสิ่งทุกอย่าง ที่ก่อสร้างในบริเวณบ้าน ไม่มีอะไรเหลือ เพราะถูกเพลิงเผาผลาญจนกลายเป็นเถ้าถ่านไปหมด แม้แต่ถังน้ำฝน ซึ่งเป็นถังเหล็กสำหรับเก็บน้ำไว้กิน เมื่อไฟไหม้ถูกความร้อนจัดก็ระเบิดหมดไม่มีเหลือ นี่ก็ชี้ให้เห็นว่า กรรมชั่วทำให้เกิดวิบัติขึ้น เนื่องจากทำให้ชาวบ้านและชาววัดเดือดร้อน เพราะทำลายน้ำในบึงที่ชาวบ้านและชาววัดอาศัยใช้กิน ได้รับความเดือดร้อน แม้แต่ตัวเองและลูกเมียก็ไม่ได้อะไรเป็นสมบัติคนหนีไฟมาได้ แม้แต่เสื่อสักผืนหนึ่งสำหรับปูนอนก็ไม่มี นอกจากของที่ใส่สวมติดตัวอยู่เป็นสมบัติชิ้นสุดท้าย ทั้งบุตรและภรรยาก็เช่นเดียวกัน มีเพียงเครื่องที่แต่งอยู่กับตัวคนละชุดเท่านั้น แต่เป็นสิ่งที่แปลกประหลาด ไฟไหม้ครั้งนั้นเหมือนเจาะจงไหม้แต่บ้านชายผู้นี้ให้วอดวายแต่เพียงบ้านเดียว ส่วนบ้านใกล้ชิดติดกัน ไม่มีบ้านใครได้รับความเสียหาย นับว่าอัศจรรย์ยิ่งนัก ความเสียอกเสียใจของชายผู้นี้ก็ถึงที่สุด ทำให้นึกเสียดายทรัพย์สินทรัพย์สมบัติ คิดแล้วมันช้ำทรมาน ความกลุ้มอยู่ในจิตใจ จนไม่สามารถจะครองสติอยู่ได้ หันเข้าหาสุราน้ำเมาเป็นที่พึ่ง จิตใจก็ตกอยู่ครึ่งดีครึ่งบ้า เพราะความเสียใจ ใช้เวลาอยู่กับน้ำเมาตลอดวัน และระบายความทุกข์ความคับแค้นใจออกมาว่า หมดสิ้นแล้ว ซ้ำๆกันน้ำตาก็ไหล ทำให้คนที่เห็นและไม่รู้เบื้องหลังชีวิตของชายผู้นี้ ต่างก็พากันเวทนาสงสาร เมื่อท่านผู้เล่าได้ติดตามเหตุการณ์อย่างใกล้ชิดตลอดมา ได้รู้เบื้องหลังแล้วก็รู้ว่า นี่แหละ กรรมชั่วตามสนองหนีไม่พ้น ชายผู้นี้กำลังรับใช้หนี้กรรม อนาคตจะยิ่งตกต่ำมืดมัว ไม่รู้ว่าเมื่อใดจะสิ้นสุดลง เมื่อข้าพเจ้าได้ฟังแล้ว ก็ขอขอบคุณท่านผู้เล่า แม้จะเสียเวลาบ้าง แต่เราก็ได้ตัวอย่างข้อคิดในเรื่องทำชั่วได้ชั่ว และเราก็ลาท่านสุภาพบุรุษนั้นออกเดินทางต่อไป แต่เราก็ไม่ลืมเรื่องหมดสิ้นแล้ว ทำให้ข้าพเจ้าอดนึกถึงเรื่องศีลธรรมกับการค้าที่เคยเขียนมาแล้วไม่ได้ ท่านผู้ฟังที่เคารพครับ ทั้งหมดนี้ก็เป็นเรื่องที่ท่านอาจารย์ ท.เลียงพิบูลย์ ได้เขียนไว้ในเรื่องของกฎแห่งกรรม ทำดีได้ดี ทำชั่วได้ชั่ว เพื่อเผยแพร่ให้คนรุ่นหลังได้ศึกษา ได้อ่าน ได้รับฟัง เพื่อเป็นการเตือนสติให้สร้างแต่กรรมดี ไม่ทำกรรมชั่วทั้งปวง ท่านผู้ฟังครับ บาปกรรมมีจริง นรกสวรรค์มีจริง กฎแห่งกรรมก็มีจริง บุคคลทำกรรมเช่นไร ก็ย่อมได้รับผลกรรมเช่นนั้น ถ้าหากคนเราเกรงกลัวและละอายต่อบาปแล้ว ก็จะไม่ทำกรรมชั่วทั้งปวง ก่อนจากกันวันนี้ เฮียแฮกขออนุโมทนาบุญให้กับทุกท่าน ขอให้มีความสุขความเจริญรุ่งเรือง สุขภาพแข็งแรง ร่ำรวยเงินทองกันทุกคน สำหรับวันนี้ ขอขอบคุณท่านผู้ฟังที่เคารพทุกท่าน ที่ติดตามรับฟังจนจบ พบกันใหม่ในคลิปหน้ากับรายการ เรื่องเล่านิทานธรรมกรรมลิขิต โดยเฮียแฮกนิทานธรรมกรรมลิขิต กราบขอบพระคุณและสวัสดีครับ